คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปติดตาม Talk of the Town นะคะกับน้องทิพย์นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมช็อปชิลนะคะที่เทศบาลนครรังสิตบริเวณประตูน้ำจุฬาลงกรแลนด์มาร์คใหม่ใกล้กรุงเทพนะคะและจะเป็นจุดชมวิวและสวนสาธารณะแห่งใหม่ของนครรังสิตด้วยและนอกจากนครรังสิตจะมีอะไรให้ชมเนี่ยนะคะไปติดตามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับทิพและ Talk of the t o ท n ค่ะวันนี้ทิพมาเปิดเอาเลิกเอาชัยวายเสด็จพ่อเราห้าอยู่ที่นครรงังสิตค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเทศบาลนครรงังสิตเลยค่ะวันนี้ทิพอยู่กับคนสำคัญของนครรงังสิตเลยเขาต้อนรับท่านนายกเล็กของนครรงังสิตค่ะ นครลังศิต์ของเราทุ่งหลวงลังศิต์เนี่ยในอดีตนะครับต้องเรียนก่อนว่าปีนี้จะเข้าเป็นปีที่128นะฮะที่เสด็จพ่อรองห้าท่านพระราชทานชื่อประตูน้ําจุฬาลงกรซึ่งเราเองนะฮะต้องสํานึกในพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะครเราก็เลยจะสร้างอนุสาวรีย์ตรงนี้ประตูน้ําจุฬาเนี่ยจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ตรงนี้เป็นพื้นที่ของกรมชนประทานนะฮะซึ่งตอนนี้ได้มีการ พูดคุยประสานงานกันนะฮะระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีจะขอพื้นที่ตรงนี้นะฮะกลับมาทําเป็นส่วนสาธารณะนะฮะ,ะ,ะให้กับพี่น้องชาวบรังสิทธิ์ชาวปทุมธานีซึ่งเป็นปอดที่พวกเราจะได้พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะครับมีอนุสาวรีย์รห้ารวไมไปถึงจะมีหอคอยคของปทุมธานีอยู่ด้านหลังด้วยในอดีตเนี่ย ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นที่ค้าขายใช้เรือในการสัญจรตรงสะพานที่เราเห็นเนี่ยนะฮะโอสะพานอย่างเงี้ยแต่ก่อนจะเป็นสะพานที่สามารถยกได้ให้เรือออกเข้าออกได้แล้วก็มีการเก็บตัวเก็บอะไรอย่างเงี้ยโดยสารกันอยู่ตรงนี้ในอดีตถ้าเราพูดถึงลังสิตต่กอนเด็กๆก็คงนึกถึงห้างฟิวเจอร์พาร์คแต่ตอนนี้ก็อยากให้พอพูดถึงลังสิตแล้วมีอะไรที่มากกว่าค่ะก็คือประตูน้ำจุฬานี่แหละ ฟังแนวการพัฒนาเมืองจนเป็นสมาร์ทซิตี้ได้ขนาดนี้เนี่ยท่านนายกมีแนวคิดยังไงบ้างคะในการทํางานคือผมมีมุมมองเนาะ,ะในในเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ใช่ไหมในสิ่งที่เราตั้งมั่นที่จะทำเนยก็คือการเปลี่ยนแปลงนครรังสิตเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าทำไมถึงเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าผมมองว่า ยุคสมัยเนี่ยนะฮะมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดนะครับเทคโนโลยีต่างๆสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นนะเราจะหยุดนิ่งอยู่เฉยๆไม่ได้ <ฮะ S 1> มันต้องพัฒนาตามต่อยอดไปเรื่อยๆ<ฮ>ะนะฮะไม่ว่าจะเป็นทุกๆด้านเนี่ยแหละเพื่อให้คุณภาพชีวิตความน,น่าอยู่ของคนในชุมชนเนี่ยนะฮะเขา <ๆ S 2> มีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกๆด้านนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องพัฒนาทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะหยุดไม่ได้พี่โบ๊ะ ซอยมาลึกลับซับซ้อนมากเลยค่ะแถวนี้มันจะมีที่ท่องเที่ยวหรอคะเนี่ยนี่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 คือชุมชนสร้างสารรค์นะครับเป็นชุมชนที่มีประชาชนอยู่เพราะว่าอัตลักษณ์ของลังสิทธ์เนี่ยคือก๋วยเตี๋ยวเรือซึ่งคู่กับขนมถ้วยดังนั้นในสิ่งที่เขาสร้างรายได้ในชุมชนเนี่ย มันก็เลยเกิดขึ้นในตรงนี้แล้วผมก็เลยมาเจอพี่ควรแล้ที่นี่ก็พอทํามาตอนนี้เป็นวิสาิีชุมชนและที่แรกของนครลังสิตค่ะและในอนาคตเราก็อยากพัฒนาเป็นวิสากิจชุมชนเพื่อสังคมโอ้ยหอมมากแม่อ๋อพี่ควรทําใบเตยกะทิสดค่ะทัากะทิแล้วก็ใบเตยไี่ทําเองใช่คอะอยากลองหยอดบ้างได้ไหมคะได้ค่ะ โบลิ่งถือเรือมาแล้วอันนี้คืออะไรคะเป็นแพ็กเกจใหม่เหรอคะเป็นแพ็กเกจใหม่ที่ท่านนายกเขาทําร่วมกับมหาลาัยราชมงคล<อ>คืออาจารย์มหาลาัยราชมงคลจะออกแบบแป้งคือจะ,ะเป็นแป้งข้าวไรเบอรี่ข้าวกลของสี่สามแล้วก็ดอกอัญชันประโยชน์ของแป้งไรเบอรี่กับแป้งกอขอสี่สามอันนี้เขาจะคุมเรื่องน้ําหนัก<อ>เรื่องโครคภัยใครเป็นเบาหวานเป็นโรคใตอะไรทานได้หมดแล้วพอเสร็จแล้วอะ่ะ นในยกโบเขาก็จะรวมกับพ,พออร์อยยี่สบกใช่บารลัิถีก็เลยออกแบบพี่ควรว่าถ้าเป็นอันชันเราเปลี่ยนจากถ้วยมาปเป็นเรือมันจะดีไหมมันก็มันก็จะมีเก๋ไก่แล้วเราก็จะมีกล่องสีอัตลักษณ์ใช่<อ>ค่ะ,คะด้วยความที่ขายคู่กับกว๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมคะ่<ช>ก็เลยเป็นรูปเรือนี่นมถ้วยมาพร้อมเรือด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชม นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมอยากส่งเสริมนะโดยที่เราจะเห็นว่าที่นี่จะเป็นต้นแบบของวิสาหกิจชุมชนนะ<ฆ>ของนครลังสิตแต่ก็ยังมีอีกเยอะมากนะฮะของดีลังสิตเนี่ยมีเยอะมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นดินปั้นนะครับหรือของดองหรือผลิตภณัณฑ์อื่นๆอีกเยอะที่เรากําลังจะส่งเสริมให้เป็นวิสาหกิจชุมชนนะฮะให้ชุมชนของเรานครลังสิตของเราได้มีไรายได้กันให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอีกทางหนึ่ง<ฆ>นะครับ ว่าเมืองนครรังสิตเป็นสมาร์รทซิตี้ด้วย<ช>ยังไงบ้างคะเพราะในยุคสมัยนี้ก็ต้องเป็นสมาร์ทซิตี้จะให้ง่ายสะดวกปลอดภัยนะแต่เราก็พยายามที่จะพัฒนาหให้ใช้ให้จับต้องได้นะครับรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้บริการ,รมีแอปพลิเคชันนะครับในการสะดวกในการที่จะใช้งานต่างๆอีกอันหนึ่งก็ในเรื่องของการที่จะดูเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของระดับน้ำเนี่ยในรังสิตของเราเนี่ยเวลาช่วงฤดูฝนเนี่ย สิ่งที่น่ากังวลก็คือระดับน้ำน้ำเยอะนะฮะ,ะเราก็าจะมีกล้องที่สามารถดูเดี่ยวทามได้ให้พี่น้องประชาชนสามารถให้ดูได้ด้วยตัวเองว่าตอนนี้ระดับน้ําในคลองของเราเนี่ยมีระดับเท่าไหร่แล้วไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่อย่างเดียวเท่านั้นที่สามารถดูได้ก็ประชาชนทุกคนสามารถเข้ามาดูได้เองเลยแล้วก็ ตอนนี้ก็อย่างกล้องวงจรปิดก็ทางท้องถนนนะครับสายหลักๆเนี้ยก็สามารถดูได้เองอนาคตก็อีกหลายๆเรื่องที่เรากำลังจะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป้ายรถเมอ์อัจฉริยะนะฮะที่กําลังจะทําแล้วเราได้รับรางวัลมาแล้วมีบางจุดเนี่ยของเราก็เริ่มเป็นไฟอัจฉริยะแล้ว<ก>เทคโนโลยีามา,ยายใช้ใช้สะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นปลอดภัยขึ้น เด็กเล็กผู้สูงอายุยังไงบ้างไหมคะพี่บริอ้ยตอนนี้โครงการนะฮะต้องเรียนก่อนว่าถ้านับช่วงวัยคนในชุมชนของเราตั้งแต่2ขวบจนถึงบ้านปลายชีวิตเพราะว่าเรามีศูนย์เด็กเล็กแล้วก็มีเด็กเล็กอนุบาลน,นะครับประถมค่ะมัธยมผู้สูงอายุเราก็สร้างความสุขให้ผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นชมรมนะฮะที่เราดูแลล้วก็ดูแลถึงสุขภาพตอนนี้เราสร้างศูนย์การแพทย์อยู่ะนะครับเราเรเร็วนี้ก็คงได้ใช้ให้บริการอย่างทัมเพิสเนี้ย โครงการเราเรามีช่วยกันจากภาคเอกชนภาคหลายๆพื้นที่นะฮะผมก็มอบอแ a มเพิร์เนี่ยดูแลให้เลยผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยผมได้มอบเองอครต่อเน,นื่องไปจะทำให้ทุกช่วงวัยเลยครับเนี่คือถนนคนเดินของเรานะครับเนี่ยคลองรังสิตประยุนสั์ของเราเนี่ยเป็นโครงการถานนคนเดินเดินกินจิมเที่ยว Walking กอินสีและังสิ์ของเราที่จัดขึ้นนะฮะทุกต,ต้นเดือน เดินชิมเดี๋ยวจะพาไปชิมจะมีของกินอร่อยออร่ยของรังสิทธ์นะฮะตลาดในถนนสายนี้เนี่ยมีประมาณกี่ล้านคะประมาณ300 300นี่ลงทะเบียนเต็มตลอดนะคะใช่ครับลงทะเบียนอุยแล้วเ้าจะมีบางทีก็ขาดบ้างอะบ้างแล้วก็เอา ที่ลงค้างไว้ก็มาเติมเติมกันถ้าใครสนใจก็ยังสามารถมาลงทะเบียนได้อยู่ใช่ใช่ลงได้ครับม<ส>ผมค<ส>่ะอหวัสดีค่ะหวัสดีค่ะหวัสดีค่ะจ๊สวัดดีค่ะพอเราทำนี่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นละ เราจะมีกล่องนะ,ะวางไว้ใครใครที่มาใช้บริการก็แล้วแต่มนวดก็หย่อนกล่องเจนที่สาธารสุขเราจะควบคุมถึงคุณภาพอาหารด้วยแล้วก็ราคาด้วยเต็มอิ่มจริงๆสำหรับวัฒนธรรมแลนด์มาร์กต่างๆรวมไปถึงของกินอาชีพรวมถึงการพัฒนาของเมืองนครรงังสิตด้วยอยากให้ตักหมุดมาเลยนะคะสำหรับนครรงังสิตค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้ท่านนายกช่วยฝากเชิญชวนคนมาเที่ยวนิดนึงค่ะก็ลังสิตนะครับมีอะไรที่ดีๆหลายๆอย่างนะครับในการที่เราจะมุ่งมั่นที่จะช่วยกันทําให้คุณภาพชีวิตทุกคนดีขึ้นนะอย่างโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่อยากจะขอเชิญชวนนะฮะทุกๆท่านนะครับมาร่วมกันมาน้องสัมผัส ว่าลังสิตธ์เป็นยังไงสิ่งสําคัญคือเป็นกิจกรรมที่การมีส่วนร่วมของคนในชุมชนของนครลังสิทธ์เราสําหรับสัปดาห์นี้ใช่ไหมครับวันที่8ปดถึงสิเราจะมีงานประจําปีของเทศบาลนครรังสิทธ์ร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวนครลังสิทธก็คืองานสารหลักเมืองนะครับนครลังสิทธ์ของเราจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับมาแล้วมาเดินกินจิมเี่ยวอลกิ้งสิทธิ์ลังสิทธ์เราแล้วก็พบกับกิจกรรม แล้วก็สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้อบอุ่นมากจริงๆค่ะสําหรับนครรังสิตต้องขอขอบคุณคพี่โบลิ่งแล้วก็พี่ๆทุกท่านเลยนะคะแล้วตอนนี้ต้องขอตัวเดินไปกินต่อนะคะยังเหลืออีกเพียบเลยค่ะให้ได้ชมกันวันนี้ต้องลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ แหมเห็นบรรยากาศแบบนี้นะไปชิมช,ช็อปชิลกันได้นะคะที่นครลังสิตเนาะ<ช>บริเวณประตูน้ําจุฬาลงกรก็เราไปไม่ถูกเราก็เซิร์ช GPS ได้ว่าประตูน้ําจุฬาลงกรแล้ววันนี้เขายังมีจัดงานอยู่ด้วยนะ<ช>ซึ่ง<ช>ปกติเนี่ย<ช>เขาจะจัดทุกเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนอแต่ว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์พิเศษเพราะฉะนั้นเย็นนี้ไปเที่ยวกันได้เลยค่ะนะฮะท่านผู้ชมส่วนสับดาห์หน้า Talk of the t ท w n ก็ไม่อยากให้พลาดเหมือนกันนะครับเพราะว่า จะไปเก็บภาพความยิ่งใหญ่ของงานตรุษจีนปากเพียวที่เมืองสระบ,บุรีที่จัดไปเมื่อเดือนที่แล้วมาให้ได้ชมกันถือว่าเป็นการจัดงานตรุษจีนครั้งแรกของเมืองสระบ,บุรีเลยครั้งแรกก็เลยจัดเต็มจัดใหญ่นะฮะเดี๋ยวสอปดาหามีภาพมาให้ได้ดูกันครับค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะเราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ